ที่อีกหนึ่งหนุ่มจากบ้านนี้ค่ะ คุณภัทร์กันบ้าง เพราะว่าหลายคนบอกว่าเอ๊ะ
ฮะ
ไม่เห็นคุณภัทร์รับละครมานาน หรือว่าแบบลาตัวเองจากวงการบันเทิงหรือเปล่านะคะ
อ๋อ ครับ
ออกมานั่งยันยืนยันเลยค่ะว่ายังนะจ๊ะ ยังไม่ได้เฟดจากงานวงการบันเทิงค่ะสำหรับคุณภัทร์ฉัตรบริรักษ์นั่นเอง หลายคนบอกว่าเขาทุ่มเทกับธุรกิจมากขึ้นนี่เพราะว่าเขามีสตูดิโอใจกลางลาดพร้าว
อืม
15 นะคะ มีคาเฟ่รวมถึงมีธุรกิจขายแว่นออนไลน์ด้วยอ๋อ นี่แล้วประเด็นคือรายการของเรา
อืม
exclusive มากนะคุณผู้ชม เป็นที่แรกนะคะ PPTV เนี่ยไปบุกอาณาจักรของฉัตรบริรักษ์ ซอยลาดพร้าวทั้งซอย เป็นของตระกูลนี้นะคะ
โอ้
เดี๋ยวรอติดตามกันได้ที่ Pop News Uncut ทาง YouTube ของ PPTV บันเทิงนั่นเอง เพราะว่าเขาบอกว่าเขาก็ต้องทุ่มเทแหละ
ครับ
ดูดิมันกิจการใหญ่ขนาดนี้นะคะ แต่เจ้าตัวก็ยังมีงานแสดงค่ะที่ on air ทางแพลตฟอร์มออนไลน์ด้วย ส่วนงานไหนผู้จัดคนไหนสนใจก็ยังติดต่อนะคะ ยังติดต่อได้พร้อมให้เวลากับงานแสดงเป็นอันดับหนึ่ง เพราะว่าคุณภัทร์บอกว่าตอนนี้คิดถึงบรรยากาศกองถ่ายค่ะ
ไม่ fade พี่ไปมาจากไหนผมจะไป fade ได้ยังไง จริงๆคือเอาจริงๆงานวงการบันเทิงก็ยังรู้สึกว่าเป็นอาชีพหลักของตัวเองนะแต่ว่าด้วยความที่โอเคพอในช่วงที่มันไม่มีหรือมันเป็นช่วงพัก on air หรืออะไรเงี้ยครับก็เราก็ทำอย่างอื่นนะด้วยความที่เราอาจจะโตมากับแบบบ้านทำธุรกิจอะไรเงี้ยครับมันก็ รู้สึกว่าต้องหาอะไรทำมุ่งมาธุรกิจเยอะเพราะว่าจริงๆแล้วคือเป็นโปรเจกต์ของแบบของแม่อยากทำเราก็รู้สึกว่าทำให้เขาอะไรเงี้ยครับแล้วก็เราก็ แต่ส่วนตัวของเราอ่ะเราก็ไปทำของเราเองแหละแต่ถ้ามีงานในวงการอะไรเงี้ยครับติดต่องานละครอะไรเงี้ยก็จริงๆก็ยังรับอยู่จริงๆชอบการใช้ชีวิตอยู่ในกองนะพอเราออกมาทำอย่างเงี้ยเยอะๆเราก็คิดถึงกับการแบบ ใช้ชีวิตอยู่ในกองเหมือนกันแตกต่างนะมันเหมือนเหยียบกันสองขาเนาะขานึงเราก็เป็น กึ่งๆคนที่เป็นนักแสดงที่คนรู้จักอีกขานึงเราต้องมาเป็นเจ้าของธุรกิจอะเราต้องเหมือน balance ระหว่างแบบเรื่องของเราเป็นเรื่องของเราทำเพื่อผลประโยชน์ทางธุรกิจกับการที่เราเป็นคนสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องหาบทบาทที่แบบตรงไหนดีที่มันจะพูดแล้วมันดู compromise หรืออะไรอย่างเงี้ยให้มันดูแบบ ไม่แบบชั่วแล้วแบบฟังดูแล้วไม่ดีอะไรเงี้ย